ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากมากครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
เห็นไหมครับผมยังทำรายการด้วยเสียงสดใสอยู่ทั้งที่อยู่กัน2คนอีกแล้วนะครับยังไม่ได้ครบ4คนสักทีนะครับ
ครับ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตจริง ๆ คนที่นับถือศาสนาพุทธก็จะง่ายหน่อยเพราะจริง
ครับ
ๆ มันก็มีคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้ว คือความชัดเจนว่ามันอะไรก็ตามอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง
ไม่เที่ยง
นึกว่าจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนี้ มันไม่เป็นอย่างที่ใจเราปรารถนาจะให้เป็น ใครๆก็ปรารถนาอยากให้ดีใช่ไหม
ให้ได้สมหวัง
ใช่ไหม
ครับ
ใครจะไปปรารถนาให้ไม่สมหวังอ่ะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แต่มันไม่ได้ไปทุกเรื่องหรอก แต่ว่าเราทำรายการตรงนี้ถึงอยู่2คนจริง ครัวคุณต๋อยก็ยังส่งเสริมประโยชน์อยู่เหมือนเดิม
ครับ
ท่านติดตามชมรายการเราได้ทั้งที่นี่และ
ใน Facebook ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับพิมพ์คำว่าครัวคุณต๋อยนะครับเข้าไปในเพจพิมพ์คำว่าครัวคุณต๋อยเลยหรือว่าโหลดแอปพลิเคชันนะครับได้ทั้ง2ระบบเลยนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับพิมพ์คำว่าครัวคุณต๋อยเช่นกันนะครับติดตามเรื่องราวของเราทั้งหมดย้ำเลยนะครับว่านี่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทั้งหมดและท่านใดที่ชื่นชอบวัตถุดิบต่างๆที่เราไปหาจากทั่วประเทศเข้าไปในไลน์ครับและพิมพ์ @kktshop @kktshop นะครับในนั้นจะมีครัวคุณต๋อย selected เต็มไปหมดทุกๆ item เลยนะครับก็เลือกซื้อกันได้เลยครับ
เป็นความภูมิใจของเราจริงๆนะฮะเราทำนี้เพื่อให้พ่อค้าแม่ขายเขาค้าขายได้และเราก็เลือกแต่ของดีๆของอร่อยๆมาให้
ฮะ ใช่ครับ ใช่ใช่ โหทั้งประเทศเลย
และภูมิใจจริงเพราะส่วนใหญ่เวลาที่ทำไปแล้วเนี่ยแค่ขึ้นไปใน KKT Shop ก็หมดเลย
โอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมอยากได้อะไรอ่ะ
หมดเพราะ คือของมันเยอะก็จริงอะแต่ว่าพอสั่งเดี๋ยวก็หมดหมดหมดเพราะเหตุผลนี้ครับ เขาไม่ใช่เป็นอุตสาหกรรมยักษ์เขาก็ทำเป็นแบบ
ครับ
homemade ทำอะไรอย่างนี้กัน
โฮมเมด
อย่างเช่นทุเรียนเงี้ย
โอ้โหทุเรียนมีอยู่เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ
มีเท่านั้นอะทั้งหมดอะทำไปตั้งหลายตอนนี้ทำไป2,000 กิโลแล้วมึง 2-3 พันกิโล
ผมสั่งยังไม่ทันเลย
นี่เรื่องจริงนะท่านผู้ชมสั่งกันเองยังไม่ทัน
สั่งเองยังไม่ได้เลย
ลูกผมโทรมาถามผมว่าอร่อยจริงบอกอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
สั่งไม่ได้หมดแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์มาให้กับท่านผู้ชมนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ ครับ
อย่างวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์อีก
ครับ
ท่านผู้ชมทานเมล็ดฟักทองมาหรือเปล่า
ทาน
ทานใช่ไหมทานเล่นๆกันใช่ไหมสนุกอร่อยด้วยใช่ไหม
เพลินเลยอ่ะ
เพลินและอร่อยด้วยแต่ท่านรู้ประโยชน์จริงๆของมันไหมเวลาทานเข้าไปแล้วมันเป็นประโยชน์ไหมและทุกอย่างในโลกเมื่อมีประโยชน์มันต้องแฝงโทษอยู่ มันต้องมีใช่ป่ะ
มีครับ
เราไปดูว่าวันนี้ประโยชน์ของเมล็ดฟักทองคืออะไร
เมล็ดฟักทองนะครับก็คือเมล็ดที่อยู่ในไส้ของผลฟักทองนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงประโยชน์ของเมล็ดฟักทองทั้งหมดในเมล็ดฟักทองเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะครับอย่างสารแคโรทีนอยด์และวิตามินอ ีซึ่งมีส่วนช่วยในการลดอาการอักเสบลดการเกิดโรคมะเร็งนะครับช่วยปกป้องเซลล์ของร่างกายจากสารอนุมูลอิสระ มีแมกนีเซียมนะครับช่วยเสริมความแข็งแรงของมวลกระดูกให้ดียิ่งขึ้นช่วยลดโอกาสเกิดโรคกระดูกพรุนโดยเฉพาะในผู้หญิงในวัยที่หมดประจำเดือนช่วยปรับภาวะอารมณ์ให้คงที่และช่วยคุณผู้หญิงนั้นนอนหลับได้ง่ายขึ้น
อันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นจริงๆจะสังเกตได้ว่าผู้หญิงกินเมล็ดฟักทองถ้าในวัยนี้อย่างที่คุณพูดนี่ด้วยอารมณ์ดี
ครับ ครับ อารมณ์ดี
นั่นเห็นไหมต่
สบายขึ้น
อ
ทีนี้นะครับในเมล็ดฟักทองเนี่ยก็จะอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 นะครับช่วยบำรุงระบบไหลเวียนเลือด
นี่
ช่วยลดโอกาสเกิดภาวะเส้นเลือดอุดตันนะครับและ
อันนี้กลัวกันมาก
หัวใจเต้นผิดจังหวะอันนี้น่ากลัวมากที่อาจนำไปสู่การเกิดภาวะหัวใจวายครับโรคหลอดเลือดสมองภาวะหลอดเลือดแข็งและภาวะอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหัวใจที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้
อุดมไปด้วย
อุดมไปด้วยแร่ธาตุนะครับพวกสังกะสีที่ดีต่อระบบการสืบพันธุ์ทั้งเพศหญิงและก็เพศชายนะครับนี่ก็คุยกันตรงๆ
ใช่
นะครับโดยเฉพาะ ช่วยเพิ่มจำนวนตัวอสุจิแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเป็นหมันในเพศชายได้
พูดง่ายๆเลยว่าเวลาทานเข้าไปตรงนี้นะฮะคนโดยทั่วๆไปไม่ทราบว่าสังกะสีเนี่ยมันจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญพันธุ์อย่างเงี้ยที่พูดอสุจินั่นแหละ
ใช่ครับ ตัวของเขา
เพราะไอ้นี่มันจะไปช่วย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เมล็ดฟักทองนะครับยังช่วยบำรุงการทำงานของต่อมลูกหมากในเพศหญิงนะครับก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อโรคในมดลูกหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ช่วยป้องกันการเกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะได้ เมล็ดฟักทองนะครับยังประกอบไปด้วยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตชั้นดีที่ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่2ได้ ช่วยบำรุงนะครับระบบการผลิตสารอินซูลินของร่างกายนะครับให้สามารถเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสนะครับไปเป็นพลังงานในแบบที่ร่างกายต้องการได้อย่างเพียงพอ มีสารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยปกป้องผิวจากแสง
มัน
UV ครับ ช่วยเพิ่มปริมาณสารเรตินอลนะครับที่ช่วยยับยั้งไม่ให้ผิวเนี่ยเกิดริ้วรอยจุดด่างดำจากการเผชิญกับแสงแดดที่สำคัญครับมีไฟเบอร์ครับเป็นไฟเบอร์ที่มีประโยชน์ต่อการบำรุงระบบย่อยอาหารช่วยควบคุมระดับไขมันครับ
อันนี้มันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นไหมว่าวันนี้ที่ผมพูดตั้งแต่ต้นรายการอะไรก็ตามที่มีประโยชน์ก็จะต้องมีโทษกินเยอะเกินไปก็ไม่ได้ว่าดี
ครับ ไม่ดีเลย
กินมากเกินไปนี่ก็ท้องอืดท้องเฟ้อกินให้มันพอประมาณแต่ว่าเราไม่ได้บอกจำนวนการรับประทานไปเพราะพูดจริงๆนะครับถ้ากินสักถ้วยขนาดนี้ที่แกะมานี้นี่ก็ถึงตายแล้วนะครับ
ครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ
ก็ถึงตายแล้วนะฮะผมว่ากินให้มันพอประมาณและจะดีมากๆ
ใช่ครับ
แต่มันมีประโยชน์นะครับ
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เนยถั่วรสมัทฉะครับ อันนี้ใช่เลยท่านผู้ชม นี่เกิดใหม่ในโลกเลยนะท่านผู้ชม
กลิ่นของมัทฉะนั้นนะหอมขึ้นมาเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลยนะอันเนี้ย มันหอมคลุ้งขึ้นมาเลยเขาชัดเจนมากในรสชาติเนี้ย
อร่อยมาก
ทำไมหน้าตาคุณเป็นอย่างนี้ทำไม
ครัวคุณต๋อย